สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากที่เราจะมาย้ำกัน เมื่อวานเนี่ยเรา test inZOI ไปแล้วในส่วนของการ์ดจอค่ายเขียว
เกี่ยว
นะ ซึ่งผลลัพธ์ก็น่าจะชัดเจนหมดแล้วนะ
ใช่
ทั้งสรุปทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับวันนี้ครับ
ครับผม
จะเป็นคิวของการ์ดจอค่ายแดง
อา
หรือว่า เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับ
ครับ
คือทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดเลย
อืม
นะ
สเปกอะไรเหมือนเดิม
สเปคเหมือนเดิมก็แบ่งเป็น low end high end
เหมือนเดิม
ถ้าเป็น low end เนี่ยก็คือจะเป็น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ
นี่
อ่ะอันนี้คือ low end
ครับ
ก็คือตัวปกติอยู่ละ แล้วก็เมนบอร์ดก็จะเป็นตัว Gigabyte บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม พี ที่เป็นตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับแรม
ครับ
สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ปกตินะครับ
ครับ
ในส่วนของ power supply ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์บ้างนะครับแล้วก็
อืม
หกร้อย วัตต์บ้างตามลำดับ การ์ดจอรุ่นเล็กสุดคือ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ทีอันนี้คือตัวเล็กสุด
นี่ ใช่ครับ
แรม สี่ กิก วันนี้ถูกจับทดสอบด้วย เพราะว่านี่คือการ์ดจอที่ราคาเบาที่สุดใน
ใช่
iHAVE แล้ว
อืม
แล้วก็ตัว bulk อ่าตัว
ตัวบั๊กเลย
bulk อย่างตัว หกพันหกร้อยก็จะถูกจับ
ก็
test ด้วย
เพิ่มขึ้นมา
จะเป็น ASUS ตัว Dual อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย ตรงนี้นะครับ หกพันหกร้อย แรม แปด ตรงนี้ ยังไม่จบนะเอ่อ Low end ตัวสุดท้ายจะเป็น เจ็ดพันหกร้อย อันนี้ก็จะแรงกว่า หกพันหกร้อย ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Baud rate ก็ สองห้าหกอะไรอย่างงี้ธรรมดาทั่วไปนะครับ
อ๋อธรรมดาธรรมดา
ไม่มีอะไรนะครับโอเค
ครับผม
ต่อไปสำหรับ High End ไอ ห้า สิบสี่ห้าร้อยอ่ะก็คือ
โอเค
High End ละ เหมือนเดิม
ใช่ครับ
สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo ห้าจุดศูนย์
ห้าจุดศูนย์
นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดจะเปลี่ยนเป็นตัว บี เจ็ดหกศูนย์ ตัว พี จี Lightning ที่เป็น ดี ดีอาร์ไฟว์ Support แล้วก็
ดีอาร์ไฟว์
RAM เนี่ย อันนี้คือ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะ
อืม
ปกติเลยนะครับ แล้วก็ power ก็ยืนที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus go บ้างตามการ์ดจอ
ครับ อา
แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze มากนั่นเองนะครับ
อา
แล้วก็ตัว
อา
heat เอ่อตัว ซี พี ยู เนี่ย จะถูกระบายความร้อนด้วยตัว Up วัน อันนี้คือตัว แปดร้อยเก้าสิบบาท Storage ก็อยู่ที่ ห้าร้อย กิกอันนี้
โอเค
อ่ะ อัปเกรดเพิ่มเติมได้แล้วก็ในหมู่การ์ดจอที่เป็นตัว
ครับ High End แล้ว
High End เนี่ย
ครับ
ตัวแรกเนี่ยจะเป็น เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที
ใช่
แต่ว่า เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ย อันนี้เหลือน้อยเต็มทน
อือ
ก็เลยไม่ได้ test อะไรมาก แต่ว่าสุดท้ายจะไม่มีกล่องให้ดูนะ
อา
อ่ะ อ่ะ ก็คือจะเป็น เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปเลย
ก็พันซีรีส์ไปเลย
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัว เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ทีซึ่งวันนี้ก็มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม
อาตัวสุดท้าย ครับผม
อันนี้ Gigabyte ตัว gaming
นู่น
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็อันดับแรกนะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที
ครับ
ของ Q เนี่ยเป็น Low-End
อืม
จะเริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย
พันห้า
เอ็กซ์ ที ดังนั้นวันนี้ก็ลั่นเลยแล้วกันนะ
ป่ะ
สัตว์ inZOI บนค่ายแดงครับ เห็นปะแรมเนี่ยไม่ควรเป็น สิบหก
<chuckles> กินเกินไปแล้ว
มันกินเกินไปแล้วนะ
ครับผม
สามสิบสอง ได้จะดีมาก แล้ว วี แรม เนี่ยกิน เจ็ด กิกตั้งแต่ต้นเลยเอาของผมก่อนแล้วกันนะของผมไม่ใช่ไป
จริง อ้าวพี่เปาก่อนเลย
ทีนะ ทู เค ครับ มี อาร์ สาม Frame Gen Radeon ครับ
Radeon ไปเลย
และปรับ Ultra
เออ
โอเค ปรับสุด Smart Soil เปิดไม่ได้นะครับ
อืม เมนูไม่มี ไม่มีเลยอะ
ดังนั้นผมมองว่า เอฟ อาร์ สาม Frame Gen ได้
อืม
ไม่วุ้น ไม่เกิด ghosting ไม่เกิดเพราะว่าสุดท้ายมันเป็นเกมช้า
ใช่
มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นไง
ครับ อ่ะของพี่เปานะ สบาย ทู เค ปรับสุดสบายนะครับ
เห็นว่ามันไม่ได้โอ้โหออกมาก็สบายนะ
โอ้โหลื่นๆ
อันนี้คือ เจ็ดแปด เอ็กซ์ ที นะ
ผมว่ามันดีกว่าเมื่อวานอีก
ถ้าถ้าสมมติว่า โฟร์ เค
โอ้ โอเคนะ
อ่า
โอ้โห
เล่นได้ว่ะ
สบายนะ
โฟร์ เค เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen คือ เอ อาร์ สาม Balance เราปรับได้โดยที่เราไม่ให้ไปเห็นรอยแตกอะไรของมันเลยนะ
แล้วมัน โฟร์ เค แล้วไงครับ
เออ
มันเลยแบบคมๆหน่อยอ่ะ
ใช่ ก็จะประมาณนี้เล่นได้ว่ะ อันเนี้ย โฟร์ เค บน เจ็ดแปด เอ็กซ์ ที เนี่ย เจ็ดสิบห้า เฟรม
อืม
ดี เวอร์ ดีเลย ต่อมาถ้า Full เอช ดี ครับ โอ้ยสบายถ้าอย่างนี้
จริง Full เอช ดี น่าจะเวอร์ไปเลย
สบาย นี่ถ้า Full เอช ดี โอ้ Full เอช ดี ลั่นไปร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยกว่าก็จบแล้วนะฮะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม ซี พี ยู รัน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วี แรม เนี่ยกินเท่าไหร่ครับ
สิบ สิบเอ็ด
สิบ
อ่า
สิบ สิบเอ็ด แรมเครื่องเนี่ยกิน ยี่สิบห้า
เออ
ต่อไปนะครับผม shutdown เลยนะ
โอเค
ต่อไปเราจะโฟกัสที่ หก ห้า เอ็กซ์ที
ผมว่าได้ทีละ
ของ Q ครับ อ่า ของ Q เลือกที่
ไหน
Full เอช ดี ครับ
ครับ Full เอช ดี นะ
เอ อาร์ สาม Frame Gen มี เปิด ray ไหม
เปิดเลเหมือนกัน
เปิด ray เหมือนกัน ปรับภาพเป็นยังไงครับ
โลครับ
ปรับ low
ดูเฟรม
อุ้ย
นี่
เฮ้ย เวอร์
เล่นได้
เอ้ย
อ่า
วี แรม ไม่เต็ม เล่นได้แต่แต่แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนิ่ง
ครับ มันก็มันก็อาจจะเต็ม มันก็อาจจะเต็ม
ไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยนิ่งมันเขาเรียกว่ามีอาการ
อ่า ครับ
ไม่เป็นไร มีอาการ แต่ว่าถามว่า รอดไหม
ก็โอเคนะ
ก็โอเค
อืม มันหมื่นห้าเองอะ
กับกับราคาเท่าไหร่นะ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็เอ้ยโอเคนะ
เออ เนี่ยแล้วปรับ low ด้วยนะ
ปรับโลนะ
ไม่ ยังไม่ very low นะ ยังไม่ต่ำสุดนะ ใครอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ก็ปรับ very low ก็ได้
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ ต่อไปแล้วจะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย มา โอเค ขอไล่ไปที่ โฟร์ เค เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen ก่อนนะครับ
ครับ
Ultra อยู่แล้ว
อ่า High-end อะนะ
เออ High End อยู่แล้วนะ
แรงอยู่แล้วนะครับโฟร์
อืม
เค
ตามนั้นครับ
สบายๆ
ตามนั้น
ร้อยกว่า
ทุกอย่างแม่งมีเหตุผลตัวมันเองอยู่แล้วเว้ย
ครับ นะครับ ก็อากาศเย็นจัดเลยนะ ห้าสิบสาม องศาเอง
โอกาสแม่งเย็นอยู่แล้ว แล้วแบบ
เจี๊ยบ
เป็นร้อยร้อยเฟรมอ่ะเอ้ยโอเคแล้วบนโฟร์
ครับ อืม
เค นะ อันนี้โอเคเลย
ครับผม
ที่ โฟร์ เค นะสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ นะ
ครับ เออ แต่ เอฟ เอส อาร์ สี่ ยังไม่มาจริงๆนะ นะครับ
มันมันไม่ต่างเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ต้องรอดู เอฟ อาร์ สี่ ก่อน
ใช่ครับ อ่ะ
ผมว่าไลน์เนี้ยต่อให้คนไม่ซื้อกับผมอ่ะก็มีประโยชน์ต่อคนทั่วไปแน่นอนรับประกัน
จริง มีประโยชน์เยอะนะครับ
มันไม่มีใคร test คนดูแบบนี้หรอกครับ
ครับ
การ์ดจอเขียวแดงบ้าบอคอแตกอะไร
ทุกตัวที่มี
กี่ใบวะ
ทั้งหมดเมื่อวานแปด วันนี้หก
ต่อไป Full เอช ดี ครับ
ครับผม
นะครับ มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ต่อไปถ้าผมจะเล่นพลังดิบครับ ไหวไหมพลังดิบเดี๋ยววะ
ออฟครับ ใช่ครับ
โอเค
พลังดิบ Full เอช ดี ก่อน ไม่ใช่
อันนี้พลังดิบ
ครับผมที่ Full เอช
ฟู
ดี
แรงนะ
ร้อยกว่าเฟรมอ่ะ
แรงนะ พลังดิบ Full เอช ดี ถือว่าแรงนะ
ครับ แรงมาก
การ์ดวิ่งไม่เต็ม
อืม
โอ้ยคิวแต่ทำให้เล่นไป ซี พี ยู วิ่งเยอะอยู่นะ โอเคอะ กราฟิก สาม ดี น่าจะได้อยู่ครับ โอ้โห
อา
ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อเว้ย ทู เค แม่งรอดเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ย ทู เค รอดเฉยเลย โหดนะ ทู เค พลังดิบนะ
ครับ
เฮ้ย รอด
อืม
เฮ้ย ถ้า โฟร์ เค พลังดิบลั่นได้นี่คือแรงมากๆนะ เห็นปะโอ้โห เกือบได้
อ๋อ เกือบได้
เกือบได้
ครับ
หกสิบ เฟรม ได้ แต่ไม่เสถียร
ใช่ เหนื่อยแล้ว แต่โคตรเก่งแล้ว <chuckles>
เหนื่อย แต่เก่งมากแล้วแต่เก่งมากแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ที่ว่ากันว่ามันเป็นตัวบั๊ก
ก็คือ หกพันหก
หกพันหก
อืม
Full เอช ดีเอฟ
ครับ
อาร์ สาม Balance Frame Gen
ใช่ แล้วก็เปิด Ray
เปิด ray
ครับ
ปรับภาพยังไงครับคุณคิว
Ultra ไปเลย
ฮะ
ให้มันรู้เรื่องไปเลย โอเคนะ
เออเอ้ยก็โอเคนะ
คือปรับสุดไปเลย
แดงเปิด Smart Soil ไม่ได้ แต่ว่ามันปรับสุดได้ไหม ปรับได้ แต่อันนี้อาจจะลงอาจจะลง high ด้วยก็ได้คิว
อา ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูก่อน เดี๋ยวให้น้องเล่นก่อน
อา
frame rate เป็นครับคุณคิวครับ
Frame rate เกาะ ๆ หกสิบ ได้ อาโอ้
อ้าว
มีอาการ มีอาการ
มีอาการบ้าง
นะครับ เออ แต่ Ultra ไงอาจจะโหดไป แต่ว่าบางคนก็อยากเล่นสวย ๆ เหมือนกันแหละ
ไม่มี input lag อันนี้ไม่ใช่ input lag ครับ
ไม่ใช่ ๆ นะครับ
แต่ดูแล้วผมว่าเป็นที่เกมที่ยังไม่เสถียรนะ
เออ
เพราะว่า วี แรม ก็ไม่เต็ม เฮ้ย แต่ก็ไม่แน่นะคิว ถ้าเรายัดแรมไปสามสิบสองกิกจะดีกว่านี้ได้นะ
อ๋อ อาจจะอาจจะเสถียร
อันนี้ไม่แน่นะอันนี้ไม่แน่นะ
อาจจะเสถียร
ผมว่าปรับ high ชัวร์สุดว่ะ
ปรับ High ปรับ High
นะครับ
อันนี้คือ safe ๆ หน่อยนะ ครับ
safe safe หน่อย ถ้าผมใส่ตัวนี้ไปสามสิบสองกิกมันจะไม่ low-end ละดิ
เออ มันจะ มันจะกลายเป็นกลาง ๆ อะ
<laughs> เฮ้ย แต่ว่าอันเนี้ยพอมาเป็นพอมาเป็นตัว
High High
high แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากระชากหายไปแสดงว่า
ครับ กระชากหายไป เฟรมเยอะขึ้นด้วย
V วี RAM หรือเปล่าครับคุณคิว
ผมว่าอาจจะใช่ วี แรมมันแค่
นะครับ
แปด นี่ใช่ไหมครับ
เฮ้ย ผมว่าอันนี้กระชากหายไปเฉยเลย
โอ้ แล้วเฟรมขึ้นมาเยอะ
เฮ้ย ผมว่า Full ที่ปรับ high good ผมว่าดีที่สุดสำหรับไอ้กับคือ Full ที่ปรับ high เล่นได้ แต่ต้องพึ่ง เอ อาร์ สาม balance frame gen นะ
ใช่ ต้องเปิด ต้องเปิดนะครับ ถ้าปิดนี่ก็ประมาณเท่าเดิมสี่สิบสามสิบ
เออ อย่าลืมนะว่าเครื่องนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
Full เอช ดี ปรับ High เอ อาร์ สาม balance frame gen เปิด Ray Tracing ต่างหาก
ใช่
แล้วเปิดกับปิด Ray ไม่ต่างนะเหมือนปิดด้วยไม่เปิดเออ
ไม่ต่างใช่ครับ ไม่ต่างเผลอๆไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ
ไม่ต่างด้วย
เปิดไว้เลยวันนี้
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ออกนะครับคุณเต้ครับปึ๊บ
อืม
และจะยัดตัวที่แรงสุดใน เอ เอ็ม ดี มานะเวลานี้ที่มีขายคือ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที ครับ
อันมาก
อันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนจาก หกพันหกร้อย เอาออกเลยครับ แล้วก็จะใส่ เจ็ดพันหกร้อย ครับ โอเค
ตัวท็อป ตัวท็อป
โหดที่สุดละ อันนี้คือขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะคิวเนาะ เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen ก่อนนะ
ครับ
โอเคครับไอ้ยา
โคตรแรง แรงเกิน โอเค
ไอ้ยา พวกกด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบ วี แรม สิบเอ็ด กิกเท่าเดิมคุณคิว
ครับผม
อันนี้ในมุมของ โฟร์ เค ปรับสุด Ray On
อืม
โฟร์ เค ปรับสุด Ray On ต่อมาปุ๊บ บอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าพี่เปาเราปิด เอฟ เอส อาร์ ผมหน่อย ปิดได้ครับ
อ่ะ ปิดครับ ปิด frame gen ด้วย
off off นะ
ครับผม พลังดิบ
นั่นคือ โฟร์ อันนี้คือ โฟร์ เค Ultra
พลังดิบ
ทางดิบครับ
เลออน โอ้ย
แม่งยืน หกสิบ ได้เก่งจัด ใช่ครับอาจจะมีอาการบ้าง
ก็มีอาการ
แต่ผมว่าไม่นิ่งเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่ว่าถามว่าโดยรวมแรงไหมแรงฮะ
ครับ เนี่ยพอสักพักมันก็โอเคหกสิบ นิ่งๆ นะครับ
เฮ้ยแต่เก่งมากนะ โอ้การ์ดจอแช่เก้าเก้ารันหกสิบ
แรงมากแรงมาก
เที่ยวดึงสัสๆ แต่เย็นมากนะคุณคิวกินไฟเหลือเชื่อนะการ์ดจอกินไฟสามร้อยวัตต์อุณหภูมิสี่สิบเจ็ดองศา
อ้อ อืม เย็นมากเลยนะครับ
หกสิบ เจ็ดสิบ โฟร์ เค
ครับ อ่ะลบไป ทู เค นะครับ
Why
โอ้ ทู เค เลือกได้เลยจะเปิดจะปิด
เนี่ยใครเล่น โอ้อันนี้อันนี้เลือกได้เลยนะโอ้เมื่อกี้การ์ดจอแช่เก้าเก้ากินไฟเกือบสามร้อยวัตต์อันนี้การ์ดจอเก้าเจ็ดเก้าแปดกินไฟสองร้อยห้าสิบวัตต์
อืม เป็นผมผม ครับ <laughs> เย็นมากเลยอะ สี่สิบหก องศานะครับ
เก้าสิบ โอ้โหสบาย
ใครเล่น ทู เค อยู่เลือกได้เลยจะปิดจะเปิด
นี่ถ้าเล่น ทู เค อยู่เก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เนี่ยพลังดิบรอดนะ
ใช่ครับ
ปรับสุดปรับสุดนะติดแค่
ครับ
Smart Soil
ใช่นะครับ ยังไม่ออกเลย
กินแรมเยอะเหมือนเดิมยี่สิบสี่กิกนะครับถ้า
ครับ
Full เอช ดี ทำเฟรมตันได้บ้ามากนะโอ้โห
โอเค โอเค
Full เอช ดี ปรับสุด Ray On
ครับ
ล่อไปพลังดิบนะ
อืม
ไม่เปิด frame gen นะไม่เปิดเอไม่เปิด เอ อาร์ ไม่เปิด เอฟ เอส อาร์ ไม่เปิด Upscaling นะพลังดิบล้วนๆนั่นแรงชิบหายร้อยกว่าเฟรม
เป็นร้อย เป็นร้อย
แรงมาก
เกินไป
เฮ้ยถ้าเป็นเล่นไปวันนี้ผมรู้สึกว่าค่ายแดงรอดทุกใบแล้วตอนแรกกังวลว่า
<laughs> อืม
ค่ายแดงจะมีจะมีปัญหาเรื่องเรเรื่องอะไรแบบก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับ อืม เร เรเกมนี้ค่อนข้างทำมาโอเค หมายถึงเรื่อง เอ่อ performance อะนะครับ
อืม
คือเปิดปิดเฟรมไม่ร่วง เดี๋ยวค่อยไป ของผม เจ็ดพันหกร้อย นะ setting ครับ
อ่า
Full เอช ดี เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen เรเปิด
ปรับ ultra แรงกว่าครับ
Ultra แรงกว่าเยอะเลยครับ
แรงกว่าเยอะครับเฮ้ยเพิ่มพันหนึ่งคุ้ม
โอ้เพิ่มพันเดียวเองนี่
พันเดียวครับ
ครับผม
จาก เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย หกพันหกร้อย เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
อันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพิ่มพันเดียว
โอ้มันเดียวได้เพิ่มเฟรมได้เฟรมเพิ่มมาสามสิบเฟรมอ่ะ ผมจำได้
ใช่ฮะใช่ครับ
จากหกสิบอ่ะ เป็นเก้าสิบอ่ะ โอ้
อันนี้ดี
อันนี้ดีครับ อะไร โอเค โอเค
มีบ้าง
มี มีนิดนึง มีนิดนึง
เฮ้ยแต่อันนี้แรงกว่า เจ็ดพันหกร้อย นะไอยอันนี้แรงกว่า หกพันหกร้อย นะเพิ่มพันเดียว
ครับมัน
อันนี้เล่นได้นะคิว
ใช่ครับ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
คือปรับสุดแล้วอะ โอเค พลังดิบ medium นะ พลังดิบ medium
แรง
พลังดิบ
พลังดิบ Full เอช ดี medium สำหรับสำหรับอะไรครับ
เจ็ดพันหกครับ
เล่นได้ครับ
ใช่ครับ เล่นได้
เล่นได้ครับ
อืม
จบเนาะคิวเนาะ
ครับ อ่ะ ของผมประมาณนี้ ปรับได้เท่านี้
ของคิวก็จะประมาณนี้โอเคเอาละสรุปไหมเอ้ยสรุปว่าวันนี้คือค่ายแดงเนี่ยในตอนแรกผมกังวลนะ
สรุปสรุปสรุป
Smart Soil ใช้ไม่ได้
ใช่ จริงๆ
Smart Soil ใช้ไม่ได้แล้วก็เครื่องควรที่จะเป็นแรมสามสิบสองกิก
อืม สามสิบสอง ใช่ครับ
สามสิบสองกิก
เฟรมมันจะไม่กระชาก
ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่จบเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับก็
อืม ใช่
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมละ
ครับ
เรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ